สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับผมตอนนี้นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม ท่านไหนที่โดนน้ำท่วมก็ยกเลิกได้นะครับผมไม่มีปัญหาสำหรับผมนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ผม ขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด มาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนมือหนึ่งนี่มีนะครับมีครบทุกตัว EQ DBX นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ add ID Line มาเลยครับ 0884078974 เดี๋ยวเรามาขายมือ2กันก่อนดีกว่านะครับผมนี่นะครับ Audio Technica ตัวนี้เสียงดีนะครับผมสไลด์ยาว 1231 S นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับให้ดูเลยนะครับ ให้ดู นะครับ อันนี้ขนแมวนะครับผมเลี้ยงแมวด้วย 2,290 นะครับตัวนี้ CE นะครับ CNC 2004 Modify 2004 Pro Eurotech 2004 นะครับ ทุกตัวนะครับผมเสียงใกล้เคียงกันและไม่ต่างกันอยู่ที่ ท่านไหนชอบยี่ห้ออะไรสีอะไรนะครับ ต่อไปมาดูนะครับคอร์ส3ทาง NTS นะครับผม 1490 DBX จัดไปครับ 1490 ส่วน DBX แท้มหาจักร 4,400 นะครับผม Hammer 1490 นะครับ CE 1490 มี Clarity นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะ 1390 ครับผม มาดูของเราเลยวันนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆตัวนี้นะครับ สภาพสวยมากนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว8 Channel นะครับผม เดี๋ยวพามาให้ดูกันนะครับ มีบลูทูธ USB MP3 เรียบร้อยนะครับผม อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม อย่างเช็ดยังไม่หมดนะตรงนี้เช็ดยากนิดนึง เอาให้ดูนะครับ สภาพยังสวยตัวนี้ 3,900 นะครับผมพร้อมส่งเลย ฟังก์ชันครบนะครับ โดย mix ทั่วไปเนี่ยผมบอกเลยนะครับ mix ทั่วไปเดี๋ยวผมจะเทียบกันตัวนี้ผมขายที่ 3,500 นะครับผม 3,500 มี EQ นะครับเอฟเฟกต์99 นะครับ ตัวนี้ 3,900 นะครับผม บางคนถามว่าอ้าวต่างกันยังไงนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวผม มันอยู่ที่รุ่นแล้วก็ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ายี่ห้อ เซฟล่าหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดเซฟล่านะครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมด อันนี้มีข้อดี อันนี้มีข้อเสีย เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ อยู่ที่8 Channel เหมือนกันนะครับผม อันดับแรกมาดูนี่ ตัวนี้มีไฟกรุ๊ป มีกรุ๊ปนะครับผม ซาเบสซึ่งรู้จักกันดีแล้วไฟมันจะขึ้น4แถวมันสวยถ้าใช้งานเอฟเฟกก็เพราะหวาน นะครับผมเอกลักษณ์ของเขา USB Bluetooth นะครับมันจะปรับเบสกลางแหลมได้เห็นไหมครับตรงเนี้ย ยี่ห้ออื่นจะไม่ค่อยมีนะครับมี gain ด้วยนะครับบลูทูธเสียงเบานะครับ USB เสียงเบาเนี่ยปรับได้มี gain เบสกลางแหลมซึ่งมันตอบโจทย์และสวยงามจริงๆนะครับ นี่ มีเอฟเฟกต์แท้ นะให้ดูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3,900 นะครับผม ส่วนตัวนี้ บางคนว่าทำไมถูก ที่จริงราคาเท่ากันครับ 3,900 แต่ว่าผมจะขาย 3,500 เพราะอะไรครับ ตัวนี้ USB MP3 ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เครื่องเล่นมันอะ เครื่องเล่นนะครับ จะปรับเบสกลางแหลมไม่ได้เห็นไหมครับ นั่นสังเกตไหม USB ครับ MP3 อ่ะ แต่เขาจะมี EQ เห็นไหมครับเขาจะมี EQ คัดให้แทนเบสกลางแหลม นะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเขาจะมี EQ ให้นะครับผมแต่ตัวนี้ Effect 99 โปรแกรมเลยนะครับผม ท่านไหนสนใจตัวนี้นะครับ 3,500 ครับผม ให้ดูนะครับผม มีเอฟเฟกต์เหมือนกันเอฟเฟกต์99 โปรแกรมด้วยซ้ำนะครับ อยากให้ดูรอบๆนะครับผม รอยพลาสติกอะไรไม่รู้นะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับสวยงามนะครับผม นี่ ตัวนี้ 3,500 นะครับผม เคปล่า แบรนด์น้องใหม่ไฟแรงเสียงดีนะครับ ถ้าไหนเคยใช้เสียงดีนะครับตัวนี้ แล้วก็มินิซาเบตนะครับผมนี่ 3,900 ครับผม ฟังก์ชันต่างกันนิดหน่อยตรงนี้แต่ไม่มี EQ ครับแต่มีปรับเบสกลางแหลมซึ่งทุกอย่างไม่ต่างกันครับเหมือนกันแหละครับ แต่ใช้งานต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นนะครับผม ถ้าไหนสนใจก็เลือกได้นะครับถูกใจตัวไหนเลือกตัวนั้นนะครับ อันนี้ได้เปรียบกรุ๊ปส่วนอันนี้ เทป ได้เปรียบคนละอย่างกันนะครับอยู่ที่ท่านชอบท่านไหนสนใจนะครับลองดูเลยนะ สินค้ามือสองผมคัดเกรดนะครับ บางท่านว่าPK Audio ทำไมมีไม่เยอะที่จริงมาเยอะนะครับบางทีมาวันหนึ่ง 8-9 ตัวหรือวันหนึ่ง10 กว่าตัวแต่คราวนี้ ด้วยของที่เราคัดเกรด พอของที่เราคัดเกรดก็คือมันมาแค่วันสองวันมันออกมันจะไม่มีของตุนนะครับผม เหตุผลคืออย่างนี้ว่าทำไมผมถึงไม่เปิดหน้าร้านใหญ่ๆไปเลยทำไมถึงขายกับบ้าน ก็คือทุกอย่าง มันมีลูกค้าในตัวแล้ว แล้วผมก็มีลูกค้าตลอดสั่งจองออเดอร์ตลอด มันไม่จำเป็นที่ว่าผมจะต้องไปเปิดร้านใหญ่โตอะไรมากมาย หรือท่านไหนจะจัดชุดใหญ่ 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 เรามีทีมงานของเรานะครับ ซึ่งธุรกิจทุกวันนี้ไม่มีใครทำคนเดียวได้นะครับผม เรามีทีมงานของเรานะครับ เรามีทีมงานของเราสามารถจัดได้เลยท่านไหนจะเอาชุด1 2 3 แสน 4 แสนได้หมดนะครับผม นี่ K-Tech Audio นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งราคาปรับขึ้นอีก 3,000 นะครับ ผมถาม K-Tech เรียบร้อยแล้ว ผมขายอยู่ 7,200 พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ สภาพก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามนะครับผม ก็จะมีตรงหูนี่แหละครับ เนี่ยหูนะครับ มันมีรอยตามการใช้งาน มีการขันน็อตอะไรเงี้ยนะครับ เป็นธรรมดาอยู่แล้ว นั่นคือของมือสองนะครับ ถ้าท่านอยากซื้อมือหนึ่งก็ อยู่ที่ 12,000 12,900 หรือ 12,500 เนี่ยครับ ตัวนี้อยู่ขาย 7,200 มือหนึ่งที่แรกอยู่ประมาณ 9,500 นะครับ เขาก็ขาย 7,200 แต่หลังๆมาโดยพ่อค้าทั่วไปขาย 7,500 ถึง 7,900 นะครับ ตอนนี้ผมยังขายราคา 7,200 ราคาเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านไหนดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ส่วนตัวนี้ปิดการขายแล้วนะครับผม โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผมไม่ใช่รอยนะ มันดึงเอาได้นะครับ เนี่ยไม่ใช่รอยนะ สภาพสวยหลังอะไรสวย นะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ราคาผมบอกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของสวยๆใหม่ๆมาท่านไหนสนใจจองนะครับ ยี่ห้ออะไรนะครับ ที่ของมีไม่เยอะเพราะอะไรครับผมคัดเกรดนะครับ ผมไม่ได้เอาของไม่สวยมา ผมทำแค่พอประมาณหรือประมาณนี้นะครับ จะไม่ใหญ่โตหรือไปวันนี้คือทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของมันสวยงามผมเลยต้องคัด มันมาแป๊บเดียวมันออกครับ อันนี้ก็เพิ่งมาวันนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ที่จริงผมเต็มเลยใช่ไหมครับมันเริ่มไปทีละนิดทีละนิดละ ซึ่งโดยคนอื่นทำไมถึงเต็มร้านก็เขาเอาของทุกสภาพมาหมด ส่วนของผมราคาอาจจะสูงเพราะว่าอะไรครับ เทียบกับคุณภาพแล้วก็ที่ผมเลือกมา แต่ก็ไม่ได้สูงทั่วไปนะครับ ก็คือมาตรฐาน บางเจ้าทำไมถึงราคาถูกกว่าผม200 300ก็คือมีเหตุผลครับของเขาไม่ได้รายละเอียดขนาดนี้ครับ เขาไม่ได้เช็ค 100% อย่างผม บางทีมีรุมมีรอยสนิมขึ้น มันก็ขาย อย่างผมขาย 3,900 ไอ้มีสนิมขาย 3,500 แล้วแต่ท่านถ้าท่านจะเอา 3,500 ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย คือสภาพผมเป็นอย่างเงี้ย ท่านดูนะครับ เนี่ย นี่คือสภาพของผมนะครับ เนี่ยครับ ราคามันทำไมถึงมันใกล้เคียงมือหนึ่งอะครับ แต่มันถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ประมาณนี้ อันนี้ประหยัดไปเยอะนะครับ ถ้าใครได้ตัวนี้นะครับ ประหยัดไปหลายพัน มือหนึ่งตอนนั้น 9,500 เขาขายมือสองก็ประมาณ 6,500 ถึง 7,500 แต่ตอนนี้มือหนึ่งขยับเป็น 12,500 หรือ 12,000 ขยับขึ้นอีก 3,000 นะครับ ก็ มือ2เขาขยับแล้วครับ ตอนนี้ขยับขึ้นเป็น 7,000 8,000 แล้วแต่ผมขาย 7,200 พร้อมส่งนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจถ้าบอกว่าดูทาง YouTube ผมให้เลย 7,000 พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ K-Tech PA 1200ผมให้ 7,000 พร้อมส่งนะครับ บอกว่ามาจาก YouTube นะครับผม นี่ผมให้ 7,000 พร้อมส่ง โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอาของสวยๆมาขายต่อไปนะครับผม วันนี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม